สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ คลิปนี้นำเสนอสูตรร้อยบน 6 ตัวนะครับจำนวน 2 สูตรนะครับ สูตรที่ 1 นะครับ เราจะใช้หลักร้อยท้ายครั้งที่ 1 นะครับ บวก 4 คงที่นะครับ แล้วบวกเพิ่มไปทีละ 1 แต้มจำนวน 5 ครั้งนะครับ สูตรที่ 2 นะครับ เราจะใช้ 10 บนนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับ บวก 8 คงที่นะครับ แล้วบวกเพิ่มไปอีก ทีละ 1 นะครับ อีก 5 ตำแหน่งนะครับ เราก็จะจับชนทั้ง 2 สูตรครับ เริ่มคิดตั้งแต่งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นะครับ นำมาใช้วันที่ 17 มกราคม 2564 นะครับ สูตร 1 กับสูตร 2 ครับ ชนกันที่ 38 นะครับ ผลรางวัลออก 395 นะครับ ก็เข้า 3 ที่หลักร้อยนะครับ งวดถัดมานะครับ ได้เลขชนกันทั้งหมด 6 ตัวนะครับ 2 3 4 5 6 7 นะครับ ผลรางวัลออก 307 นะครับ ก็เข้า 3 ที่หลักร้อยนะครับ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ เลขที่ชนกันคือ 67890 นะครับ ผลรางวัลออก 603 นะครับก็เข้า 6 ที่หลักร้อยนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคมนะครับ เลขชนกัน 456 นะครับ ผลรางวัลออก 538 นะครับ ก็เข้า 5 ที่หลักร้อยนะครับ วันที่ 16 มีนานะครับ เลขชนกัน 4 กับ 9 นะครับ ผลรางวัลออก 422 นะครับ ก็เข้า 4 ที่หลักร้อย งวดวันที่1เมษายนนะครับ เลขที่ชนกันคือ2กับ7นะครับ ผลรางวัลออก270นะครับเพราะเข้า2ที่หลักร้อยนะครับ งวดวันที่16เมษายนนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่7890นะครับ ผลรางวัลออก787นะครับก็เข้า7ที่หลักร้อยนะครับ วิธีคิดนะครับ สูตรที่1นะครับ ใช้หลักร้อยแทนครั้งที่1นะครับ4บวก4นะครับ เท่ากับ8บวกเพิ่มเป็น1นะครับ9บวกเพิ่ม1ครับ0บวก1สูตรที่1เราจะได้8 9 0 1 2 3นะครับ สูตรที่2ครับเราจะใช้ หลัก10บวกกับหลักหน่วยนะครับ บวก8คงที่นะครับ8บวก7บวก8 8บวก7เป็น15นะครับ15บวก8เป็น23มันเฉพาะหลักหน่วยคือเลข3นะครับ นำ3บวกเพิ่มไป1นะครับ บวกเพิ่มไป1ครับ เพิ่มไป1ครับ หลักร้อยสูตรที่2ครับจะได้3 4 5 6 7 8นะครับ ซึ่งทั้งสองสูตรชนกันที่3กับ8นะครับ ตัวเลขที่ให้แต่ละสูตรนะครับเป็นเพียงการคำนวณนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ย้ำกันทุกคลิปนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณ ญาณของท่านนะครับ ในการตัดสินใจ นำไปใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ